กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Dead by Daylight ทุกคนกันเลยนะครับ วันนี้ เราก็มาอยู่ในเกม Dead by นะครับ ก็ไม่ต้องบอกหรอกครับ เพราะว่า ช่วงนี้กำลังเป็นเกมฟรีนะครับ ก็เลยอาจจะฮิตหน่อยนะครับ มือผู้เล่นหน้าใหม่มือใหม่ก็ เยอะเชียวนะครับ บอกเลยว่าเยอะมาก นะครับ ตอนนี้เราก็มากับ ขวดนมทรงพลังนะครับ ซึ่งเป็นขวดนม เป็น add-on ของกล่องพยาบาลนะครับสีม่วงนี่แล้วมัน ว้าว เหี้ยตกใจสัตว์ วันยังได้อะ เฮ้ยจะปาดพี่เหรอ เฮ้ยเหี้ยผมนึกว่ามันไปทางนู้นไง ไอ้เหี้ย เพื่อนโกรธโทษที่ลากมาใส่นะเพื่อนแต่ว่าแบบมันมืดจริงอะตกใจ อันแน่ไอ้หนู โทษนะครับทุกคนผมโลกหน่อยนะผมไม่ได้เล่นนานเท่าไหร่ ก็เลยจะโลกหน่อยนะทุกคน มันมีกระจิตกระใจในการส่องนะมึงนี่นะ ซึ่งถ้าเราจะตายนะครับทุกคนขวดนมนี้สามารถ ช่วยชีวิตเราได้นะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมคงต้องวิ่งอย่างนี้ครับจนกว่าเขาจะพังไม้ของเรานะครับ ก็น่าจะวิ่งได้หลายรอบอยู่นะครับ จะได้อีกรอบ โอ้ย โอ้ผมนึกว่ามันจะปาดดักซะแล้ว โดนขังเป็นเลยว่ะยังไม่ได้ใช้ขวดนมเลย ไม่เป็นไรนะครับเก็บไว้ใช้นะครับ เอาไว้ใช้ยามจำเป็นแล้วโอ้โห ขังแบบว่าพอดีมาก ครับเพื่อน ดูหน่อยเพื่อน มันไม่มาหรอก เราก็ต้องรอให้เพื่อนเราฮิวไปก่อนนะครับส่วนขวดนมนี้อ่ะ เก็บไว้ใช้ตอนท้ายก็ดีนะครับจะได้แบบ เผื่อมันอาจจะมีช่วงที่เราประมาทนะครับเราสามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเป็นอมตะนะครับ ก็คือ ฆาตกรตีเราไม่ตายนะครับในทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ปั่นยังครับเพื่อน ยังไม่ปั่นเลยมันจะไปไหนนะ ปั่นไฟไปก่อนนะครับ คือผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับทุกคนอาจจะไม่ค่อย ผิวไม่ค่อยชวิชวานไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยทุกคนไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ เล่นด้วยกันได้นะครับผมก็ปกติก็โซโล่อยู่แล้ว ก็จะมีเพื่อนมาแบบว่าก็จะดีหน่อยนะครับ จะสะดวกขึ้นหน่อยนะครับเพื่อนเราไปไหน ใกล้ๆแล้วครับไปช่วยเพื่อน เอาเฟิงวินไปแล้วนะครับเราก็ปั่นไฟต่อก็ได้นะครับ แล้วทุกคนตอนนี้คือ เหมือนว่า perk แมวเราจะทำงานแล้วครับเหมือนฆาตกรจะมาแล้วนะ ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่านะแต่ว่าเมื่อกี้ perk แมวทำงานนะครับ โอ้เขากำลังไล่เพื่อนเราอยู่ทุกคน เรียบร้อยครับเสร็จไปเครื่องนึงเสร็จแล้วเพื่อนไปเลย เฮ้ยเราจะปั่นแถบนี้โซนนี้หมดเลยไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยไอหัวพีระมิด ไอหัวพีระมิดแม่งเจอแต่ผมว่ะ โอ้โหเกือบหน้าต่างแตกกันดิ ไอ้เหี้ยผมนึกว่ามันอ้อมไปทางนู้นมันหลอกไฟผม มันหลอกไฟผมทุกคน มันหลอกไฟผมรอบนี้ต้องครับ เอ้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย เหี้ยเฮ้ยตรงนี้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 ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ยาว ตรงนี้ยาวโอ้โหเหี้ย แต่ว่าเจอฆาตกรทีนี่มือสั่นแบบอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย กลัวไงไม่เล่นนาน ปกติมีแต่น้องผมเล่นนะครับผมไม่ได้เล่นสักทีโหแล้วมึงโดดหน้าต่างเสียงดังทำไมล่ะเพื่อน แต่ก่อนนี้ผมบอกเลยว่านักโจ๊กโนหนึ่ง ต้องยกให้ผมโอ้ยเหี้ยเจอแล้วไอ้หัวพีระมิด กูปั่นไฟเร็วมากนะครับตีเรา ก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะก็ยังถือว่าพอดีในเกมปกติ ก็ปั่นไฟครับไม่มีอะไรทำก็ปั่นไฟไป โอ้ย ขอโทษเพื่อน ตื่นเต้นไปหน่อยนะครับทุกคน <laughs> เรียกปั่นไฟยังเบิดเลย ไปครับเหลือไอ้เครื่องเดียวเครื่องสุดท้าย ไอ้หัวพีระมิดจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย ก็ยังอยู่ข้างหลังเรานะครับเพราะนี่ไงเขาไล่เพื่อนอยู่หรือเปล่า นี่เดี๋ยว moonwalk โชว์ไปหนึ่งเต็ป มาดีหัวพีระมิดน้อง ผมไม่ได้เอาไฟฉายมาไม่ได้ติ๊กติ๊กเลยวะ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะขวดนม ถ้าใช้ปุ๊บกล่องพยาบาลเราหายด้วยเลยนะครับทุกคนเหมือนเข็มฉีดยาเลย แต่ว่า อันนี้จะไม่เหมือนครับเขาเรียกว่าอะไรคุณสมบัติหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับเขาเรียกว่าอะไร เครื่องสุดท้ายเครื่องไหนเครื่องนี้เหรอ เขาโซนเครื่องนี้ว่ะทุกคน เขาไม่เห็นกูด้วย พีระมิดแบบว่ากลวยครอบหัวจนมองไม่เห็นน่ะ ไอหัวกลวยดิ มาแล้วทุกคน เหี้ยแม่งเห็นแล้ว ใครบอกมันไม่เห็น ตายปะเนี่ย อ้าวไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยพี่คืนฟอร์มแล้วไอ้น้องเองจะมาฆ่าพี่อะมันยาก อุ้ยเหี้ย มาดิ ผมว่าเราต้องใช้ขวดนมก่อนทุกคน อ้าวได้ใช้แล้วเหี้ย นึกว่าจะไม่ได้ใช้ ไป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  โอ้ยเหี้ยมืดมืดมืดอันนี้มืดอันนี้มืดผมมองไม่เห็น เฮ้ย โอ้โห ไปติดเสาอะไรก็ไม่รู้ ตายห่าเลยสายใช้คนนม ผมมีลูกเองนะครับถ้าเขาไม่อุ้มนะทุกคน อุ้มแล้ววะ โอ้โหเฟิงหมินมีไฟฉายนะ แต่ไอ้นี่มันไม่มีตาไงไม่รู้จะฉายไปตรงไหนดูกลวยครอบหัวมันดิ เขาน่าจะเฝ้าผมแล้วแหละเพราะผมตัวคนสุดท้ายไง แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับคือเราหวังที่จะมาใช้ขวดนมอยู่แล้วนะทุกคน ซึ่ง เราก็จะใช้ไป ถึงการจุกผมจะไม่วูวานะครับแต่ว่ารับรองว่า แซ่บแน่นอนนะครับ <laughs> เกี่ยวอะไรก็ เอาขอบครับเพื่อนเราจุกเราแล้วนะครับโอ้มีการติ๊กไฟฉายด้วยไง ประตูอยู่ไหนอะ มึงห้าวไงให้มึงติ๊กมาแล้วประตูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนบล็อกให้เรานะครับเราก็จะออกอย่างปลอดภัยถึงไม่ปลอดภัยแต่เราก็มีแทงหลังนะครับ มันดักผมมะเนี่ย เยี่ยม ดัก ไปดิหนู อันแน่ เขาจะไม่อุ้มเรานะครับ เราจะโดนขังแล้ว ไปครับโอเคครับ ก็รอดไปนะครับก็ทีมดีนะครับเกมนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับส่วนใครที่เป็นมือใหม่สำหรับเกม Dead by Daylight นะครับสามารถแอดเข้ามาเล่นกับผมได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็ ไม่เก่งเหมือนกันนะครับก็ถ้ามีทีมเล่นด้วยก็อาจจะ แบบว่าเรียกได้ว่าสามัคคีขึ้นหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมานะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ